สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับลุงดำ YouTube อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ลุงดำจะพาไป ดูเรื่องเครื่องทำน้ำด่าง มันมีปัญหานิดหน่อย ของรุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องทำน้ำด่าง ASTV รุ่น EHM 929 นะครับ จะมีเรื่องราวอะไรนั้น เข้าไปชมพร้อมกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมออนเครื่องทำน้ำด่างขึ้นมาแล้วนะครับ แต่มีปัญหา ใบพัดเซ็นเซอร์น้ำ มีปัญหาครับ เครื่องเขาก็จะปิดตัวลงครับจอมืดไปเลยครับ ทำให้ CPU ภายในเครื่องนะครับไม่ได้รับคำสั่งว่าตอนนี้เราเปิดน้ำเข้าไปแล้ว ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือขั้วต่อน้ำด้าน in และด้าน out หักทั้งคู่ครับจะเห็นว่ามีน้ำหยดออกมา ก็จัดการปิดเครื่องถอดปลั๊กออกมา ดูครับ ตอนนี้ผมก็จะถอด ขั้วต่อน้ำออกมานะครับ อันนี้เป็นทาง ด้านน้ำเข้านะครับ ข้อต่อน้ำนี่ก็จะมีโอลิง2ตัวนะครับ ถัดไปก็จะเห็น ใบพัดเซ็นเซอร์น้ำนะครับเวลาน้ำเข้าไปเนี่ยก็จะมีใบพัดหมุน แล้วส่งสัญญาณไฟฟ้าไปให้เครื่องเพื่อทำงานครับ ลองเป่าดูนะครับเขาก็จะหมุน โดยปกตินะครับพัดลมตัวนี้นะครับถ้าไม่มีขยะไปอุดตันเนี่ยเขาก็จะหมุนเวลาน้ำเข้าไปนะครับ แต่คราวนี้ไม่มีขยะครับแต่เครื่องไม่ทำงานครับ ผมจะแกะออกมาให้ท่านผู้ชมเห็นครับ ก็เวลาประกอบก็ใส่ไปตามนี้นะครับ สีดำๆนั้นเป็นแม่เหล็กนะครับ ซึ่งมีรู รูนี้ก็จะสวมอยู่กับแกนเพลาพลาสติก ของตัวสีขาวยาวๆนะครับ ผมมาวิเคราะห์ว่ารูนี้มันใหญ่เกินไปแล้วครับ เพราะนั้นเวลาหมุนเนี่ยอำนาจแม่เหล็กมันก็น่าจะไม่เสถียร อันนี้วิเคราะห์นะครับ ก็เลยจะหาทางบีบรูให้เขาเล็กลง โดยการใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วเจาะรูใหม่ ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลไหมครับ แต่อยากลองครับ ทิ้งให้ซิลิโคนเขาแห้ง แล้วเจาะรูใหม่ครับ ตอนนี้เจาะรูใหม่แล้วครับ อันนี้โชว์ว่าเขามีอำนาจแม่เหล็กนะครับ จะเห็นว่าดูดเข็มหมุดติดเลยครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปครับ ลองใช้งานครับ ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า ประกอบเข้าที่เดิมครับ เสร็จเรียบร้อยก็ลองเดินเครื่องดูครับ เสียบปลั๊กกด power ไฟก็จะ โชว์ขึ้นมา เสร็จแล้วถ้ามันทำงานนะครับ ไฟนี้ก็จะติดโชว์ตลอดแล้วก็มี ค่าต่างๆขึ้นมา และจะมีรูปใบพัดโชว์ เป็นที่น่าเสียใจครับ เครื่องดับไปแล้วครับ ปรากฏว่าไม่ work มีหนทางเดียวครับ ต้องเปลี่ยนใหม่ ผมยกเครื่องเข้าบริษัทเลยครับ เป็นบริษัทซ่อม ของเขาชื่อว่าบริษัทพอดีโปรดักชั่น อยู่ลาดพร้าว 64 แยกที่ 8 ครับ แจ้งให้ช่างเปลี่ยนขั้วต่อน้ำ in out และ ใบพัดน้ำเซ็นเซอร์ครับ ภายในไม่เกิน 3 ชั่วโมง ทางร้านแจ้งให้มารับเครื่องได้แล้วครับ กลับมาบ้านต่อใช้งานเลยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เป็นที่ใบพัดน้ำเซ็นเซอร์เขา จะเรียกว่ายังไงเดียเรียกว่าหมดอายุแล้วกัน ราคาเขาอยู่ที่150 บาทครับ และก็ขั้วต่อน้ำ in out คู่หนึ่ง150 บาท ทั้งหมด300 บาทครับ ช่างไม่คิดค่าแรงครับ จริงๆแล้วเครื่องนี้ก็จะมีไส้กรอง2ตัวอยู่ภายในเครื่องนะครับ แต่เนื่องจากมันแพงมาก คู่หนึ่ง 3,000 บาท ผมเลยต้อง ใช้ชุดกรองน้ำ ต่อจากข้างนอกครับ คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมติดตามคลิปหน้าของลุงดำ YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงดำด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ